สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมแล้วก็ FC นะครับ จริงๆวันนี้อยากจะมาสวัสดีแล้วก็คุยกับคนกลุ่มนี้มากกว่า ก็คือคนกลุ่มที่อยากจะได้เงินชราภาพ ก็ อยากจะได้เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพในประกันสังคมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่ม รวมพลคนอยากได้เงินชราภาพ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มชื่อกลุ่มก็คือ รวมพลคนอยากได้เงินชราภาพประกันสังคมสมุทรปราการ แต่ก็มีสมาชิกทั่วทิศทั่วแดนนะครับ จังหวัดใกล้เคียงด้วย แล้วก็ มี มาจากภาคอื่น แล้วก็มาทำงานอยู่ในสมุทรปราการ อยู่ในระบบประกันสังคมสมุทรปราการ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็ยังมีอีกหลายกลุ่มมากเลยนะครับ หลายกลุ่มมากเลยที่ มีแนวเดียวกันก็คืออยากจะได้เงินชราภาพไป ทำอะไรครับ ไปลงทุน ทำอะไร เพราะเงินชราภาพมันเป็นเงินก้อน แล้วก็อยากจะเอามาใช้ยามเดือดร้อนอย่างนี้นะฮะ เดือดร้อนขนาดนี้ก็เลยอยากจะได้เงินมาใช้ แต่ละคนก็มีนะครับ หลายหมื่นหรือบางคนก็มีแสนแสนบวก ก็เลยอยากจะ ได้เอามาใช้ก่อนกำหนด ก็มีเยอะมาก ตอนนี้ติดอะไรทำไมถึงเอามาใช้ไม่ได้ ติดกฎหมาย ติดกฎหมาย กฎหมายยังไม่ได้แก้ จะแก้กฎหมายก็ต้องเข้าสภาโหวตโอ้โห มองแล้วมืดมน แก้กฎกระทรวงดีไหม ง่ายกว่าไหม ให้ ประกันสังคมออกเป็น เงินให้กู้ หลายแนวทางที่ทำได้หลายแนวทางที่ สามารถที่จะดำเนินการมาช่วยพวกเราได้ แต่ทำไม ถึง พวกเราถึงไม่ได้เงินสักทีหนึ่งมันติดอยู่ตรงไหน มันติดอยู่ตรงไหน ก็อยากจะบอกว่า มันติดอยู่ที่พวกเราเนี่ยแหละมันติดอยู่ที่พวกเราเนี่ยแหละ มันไม่ได้ไปติดอยู่ที่ใครไม่ได้ติดอยู่ที่ รัฐสภาไม่ได้ติดอยู่ที่กระทรวงแรงงานไม่ได้ติดอยู่ที่ประกันสังคมมันติดอยู่ที่พวกเราเนี่ยแหละ ถ้าพวกเราทำ โอกาสได้แน่นอนมันได้ 100% ถ้าพวกเราทำ แต่ทีนี้พวกเรายังไม่ลงมือทำ พวกเรายังไม่ได้ลงมือทำ เรามีคนนำ เรามีลูกพี่ละ กลุ่มของเราโชคดีมีคนหนึ่งใจดีใจดีเป็นสัตวแพทย์นะครับ ก็คือพี่หมอบูลพี่หมอบูลเนี่ย เขาลงมาช่วยเขาเอาความรู้ความสามารถประสบการณ์ลงมาช่วยกลุ่มเรา เขาช่วยยังไงเขาก็ช่วยนำการรวมพล หาจังหวะในการนัดรวมพล แล้วก็สื่อสารกับเจ้าหน้าที่เป็นพิธีกรได้ พิธีกรที่ ถามหรือว่า แจ้ง วัตถุประสงค์อะไรต่างๆกับ ตัวแทนของ กระทรวง ตัวแทนของประกันสังคมตัวแทนรัฐสภาพี่หมอบุญไปหลายที่มากรัฐสภาก็ไปยื่นฎีกาก็ทำมาทุกทางแล้วนะครับ เนี่ยก็จะยืนยันได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ติดอยู่ที่ใครนะ มันติดอยู่ที่พวกเราไงครับติดตรงไหนครับ ก็พวกเรายังไม่ได้ทำ อย่างการนัด รวมพลกันครั้งล่าสุด จะเอาสัก100คนก็ได้แค่50คน ได้แค่50คนนั่นเอง ถ้าเรา รวมกันได้ ถ้าเรารวมกันได้500คนเมื่อไหร่นะ อันนั้นแหละสะเทือนแน่ สะเทือนรับประกันได้เลยว่าเราจะได้เงินชราภาพมาใช้ภายในปีนี้แน่นอน รับประกันได้เลยถ้าเรารวมกัน แมตช์แรกครั้งแรกสัก500คนนะ เรา กลุ่มเรามันหลักพันเราไปกัน ไปช่วยกันสักครั้งหนึ่งสัก500คนเนี่ยสะเทือนแล้วครับ สะเทือนยังไง ก็ขนาดสสเต้เนี่ยยังเคยถามนะว่า พวกเรามารวมกลุ่มกันเนี่ยถึง500คนหรือยัง มา500ได้ไหมเนี่ยวันนี้ถึง500ไหมอะไรอย่างนี้ แสดงว่าเขาก็อยากจะช่วย มีสสหลายคนที่เอาเข้าไปในสภามันไม่ได้ผล ก็ ระบบรัฐสภาก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ระบบรัฐสภามันก็จะเป็นไปตามหลักการ แต่ถ้าเรา รวมกลุ่มกันครั้งแรก500ครั้งต่อไปมีพันแน่จากนั้นเป็นพัน 2,000 3,000เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ เรียบร้อยแล้ว ต้องเอามา พิจารณาเป็นเรื่องด่วนแน่จะทำยังไง จะให้เป็นเงินกู้แล้วจะแก้กฎกระทรวงอะไรยังไงเนี่ย ได้แน่นอนดังนั้น ก็สรุปได้ว่า มันไม่ได้ติดอยู่ที่ใครไม่ได้ติดอยู่ที่หน่วยงานไหนมันติดอยู่ที่พวกเราพวกเรายังไม่ทำกันถ้าพวกเราทำกันเมื่อไหร่เนี่ยสำเร็จแล้วครับทำเมื่อไหร่สำเร็จเมื่อนั้นพูดได้เต็มปากเลย แล้วก็ขออธิบายไปยังเพื่อนสมาชิกหรือว่าท่านผู้ชมท่านอื่นที่มีความเห็นไม่ตรงเรื่องของไม่ตรงกันกับพวกเราในเรื่องของเงินชราภาพเนี่ยเราต้องคุยกันว่าเราจะแก้ให้มัน ได้ทุกคนก็เราอยากจะแก้กฎหมายให้มันเป็นลักษณะของใครไม่อยากได้ก็เอาไว้ใครอยากได้ก็ เอาออกมาจะได้ช่วงไหนก็ได้เอาออกมาช่วงไหนก็ได้ ถึง ยามเดือดร้อนแสนสาหัสแบบนี้เราจะได้เอาออกมาได้อันนี้ก็เป็นข้อดีที่จะบอกเล่าสู่เพื่อนสมาชิกที่มีความเห็นต่างนะ เอาครับ สรุปง่ายๆ แชร์กันไปครับแชร์กันไปแล้วก็ ลองเสียสละกันสักหนึ่งวันเดี๋ยวฟังทาง ลูกพี่เราคือพี่หมอบูลเขาจะนัดวันไหนเพราะว่าเขาเป็นคนที่รู้จังหวะดี จังหวะของ ระบบราชการจังหวะของ การเมืองอะไรอย่างนี้นะ พี่หมอบูลเขาจะรู้ดีๆเขานัดมาทางกลุ่มเนี่ยแหละครับ แล้วพวกเรา พยายามเสียสละกัน วันหนึ่งแล้วกันนะฮะวันหนึ่ง เอาสัก500บอกต่อไปบอกต่อไป500คน ถ้าถึง500เมื่อไหร่ <laughs> เรียบร้อยครับ ได้ภายในปีนี้แน่นอนเพราะต่อไปมันก็เป็นพันมันก็จะขยับไปเรื่อย เพราะคนเห็นกลุ่มได้ ถ้าคนทั่วไปเห็นว่ากลุ่มเรา มาถึง500คนแล้วเนี่ย เราก็เชิญชวนต่อว่าแมตช์หน้ามาเนี่ย แล้วใครที่ออกมา ก็จะมีสิทธิ์เป็นรายชื่อแรกๆที่เราจะนำถ้าเกิดเขามีถามรายชื่อเราก็จะได้นำเสนอนะ สรุปเลยนะครับสรุปเลยก็คือ ออกมาครับออกมาช่วยกัน สรุป ตอบคำถามก็คือ คำถามว่าจะได้ไหมได้แน่นอนได้แน่นอนแต่พวกเรายังไม่ได้ทำแค่นั้นเอง สรุปนะครับสรุป ก็คือถ้าพวกเราลงมือทำนะครับเงินชราภาพได้แน่นอน ได้แน่นอน แล้วเราก็จะแก้กฎหมาย ให้เลือกได้ ใครจะเลือกเอาบำนาญใครจะเลือกเอาบำเหน็จ แล้วก็ใครที่จะเลือกเอาตอนช่วงอายุไหน เราก็จะแก้กฎหมายตัวนี้ไปพร้อมกันกับการเอาเงินมาใช้ฉุกเฉินเนี่ยนะครับ เนี่ยถ้าเราแก้กฎหมายได้เนี่ยอย่างเดือดร้อนอย่างเงี้ยก็สามารถเอาเงินมาใช้ได้เป็นประโยชน์มากนะครับเป็นประโยชน์มากดังนั้น ต้องลองสักครั้งหนึ่งนะครับ สมาชิก บอกต่อบอกต่อบอกต่อกันทุกคนเลยว่า นัดกันครั้งหน้าเนี่ย ถ้าได้500คนนี่สะเทือนแล้วครับ